คายค่ะ อยู่หนองคาย สวัสดีครับ โชคดีที่ปัดมาเจอ
ขอบคุณมากครับผม หมดแรงหรือยังวัยรุ่นหมดแรงหรือยังฮะ เฮ้ย
สวัสดีนะคะ
คิดถึงนักร้องคนเก่งของพี่
สวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะ
เธอเป็นกับตัวแค่
ผมอยู่พลพิสัยครับหรอ
พี่วังเวิงน้องนา
หนูก็อยู่พลพิสัยนะคะ
วัยรุ่นเตรียมตัว เอาไป
สร้อยใหญ่จังครับกี่บาท
ยอมตาดำเพราะตาฉันไม่เห็นเธอเธอตอนดึกยังนอนไม่นอนเรื่องเธอเมื่อไรกันนะเราจะได้เจอ
สร้อยสามหมื่น น่ารักจังครับ ขอบคุณค่ะ
โรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนดึกอยากขอหัวนอนละเมอให้เธอกล่อมนอนกอดหมอนซะเออ
เดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วเนี่ย
ละเมอยันเช้าอะตื่นมาละมันก็น่าจะบ่ายสองมันก็ละมีแต่ท้ารอบตัวมาหลายรอบ
แวะแวะมาเอาผู้ติดตาม
ที่ฉันจะมีเธอเราแหวกโควิดแล้ว